อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคิดถึงไหมครับรายการทดสอบสังคมนะครับทุกคนไม่ได้ทำมาค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะฮะ สำหรับการทดสอบสังคมนะทุกคนตอนนี้มีถึงโลก3แล้วนะครับทดสอบสังคมตอนที่เราทำตอนนั้นก็ล่าสุดโลก2ไหมหรือโลก1ว่าผมก็จำไม่ได้นะครับคือมันนานมากนะแล้วก็มียอดวิวที่เยอะที่สุดนะครับในช่องเราคือทดสอบสังคมนี่แหละนะครับผมจำได้ PVP อยู่ก่อนนู้นนะครับ ตอนนี้ PVP ไม่เป็นเลยแต่ชนะมาได้ไงไม่รู้กูโคตรเก่ง motherfucker โอเคจ้ามาครับทุกคนแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบสังคมกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีใครเนี่ยมาช่วยเราหรือว่า support เราหรือเปล่านะครับผมโอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะครับตอนนี้นะครับทุกคนทางร้าน Diw X Store มีโปรโมชั่นนะครับผมนี่นะครับทุกคนโปรโมชั่นสงกรานต์นะครับผมปล่อย rate drop คูณ2นะครับทั้ง T1และ T10นะครับแล้วก็มีนะครับกล่องสุ่มไก่ตันเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่1บาทนะครับทุกคนอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยนะครับร้าน Diw X Store เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปดีเด้อโอเคมาทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มเลยดีกว่า คือกูต้องไปไหนอะ เดี๋ยวเราเนี่ยเราพิมพ์นะครับผม มาเล่นใหม่ มาเล่นใหม่ครับนี่มาเล่นใหม่ครับอยากได้ผล ทุกคนนี่ step เด็กไทยเลยเรามาดูกันนะครับว่าจะมีคนมาช่วยเราหรือเปล่า นะครับโอเคอันนี้เราพิมพ์ไปแล้วเดี๋ยวในระหว่างที่เรารอคนตอบนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะฟาร์มรอไปเลยดีกว่านะ ผมว่าฟาร์มรอเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะมีคนมาช่วยเราหรือเปล่านะ ในครั้งนี้นะครับ พูดถึงผมก็ไม่ได้ทดสอบสังคมนานเลยเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้สังคม Blox Fruits เนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่าแต่ก่อนเนี่ยถือว่ามีก็เกรียนก็มีในตอนดีก็มีนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมไหม มันก็ไม่น่าจะแย่ลงหรอกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปเกาะกลางนะโอเคครับให้เวลเรา up สักนิดนึง ต่อยมัน เนี่ยผมตึงไงผมตึงอยู่แล้วผมตึงอยู่แล้วไม่ต้องชมไม่ต้องชมเราผมตึงอยู่แล้วนี่ไงต่อยต่อยนี่ไงครับผมซัดเลยซัดเลยนะฮะ นี่แป๊บเดี๋ยวเขามานะเอ้ยเขามามีแฟนอะไรกันอ่ะเขามาคิมิโนโตะอะไรกันอ่ะโอ้โห ทุกคนแม่งพายฉาด้วยเอ้ยแล้วเขามาคิมิโนโตะอะไรกันตรงนี้อ่ะโอ้น้องทุกคนดูดิเขามาคิมิโนโตะกันอ่ะเชด้วยผมเชไปด้วยผมมึนแล้วผมตีมึนเชไปด้วย <laughs> ผมตีมือเช <laughs> มึนจัดเลยกู แก้แล้วผมอันนี้คือผมปั่นประสาทนะ แต่เขาจะแบบเขาจะงงอะไรใครเขาคุยกับมึงเขาไม่ได้คุยกับมึงเขาคุยกับแฟนเขามึงเป็นใคร มาตอบเชตามเขา <laughs> ผมขำว่ะ ป่าภาษาที่ผ่ายเขาก็น่าจะเพิ่งเล่นนะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวเราเนี่ยนะมาดูตรงนี้ดีกว่า เนี่ยครับอันนี้เขา PVP อะไรกันเนี่ย โอ้โห มีโมจิตื่นนะครับกับผลพากำลังหัวกันอยู่ โอ้ my goodness ผมว่าถ้าผมเข้าไปนี่ ไม่ตายหรอกเพราะว่าเราเวลยังไม่ถึง20อ่าฮ่าใครชนะครับ ผมขอผลได้ไหมอ่ะ นายเราอยากได้ผลปีศาจอ่ะ นายพอจะให้เราได้ไหมเราอยากได้ผลนะ นายผมอยากได้ผลปีศาจโอ้แล้วนายจะหนีเราไปไหนเราอยากได้ผลปีศาจเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นนายเสียงหายเฮ้ยใจเย็นโอ้โหอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันโอ้ทุกคนดูดิโอ้เราเจอคนทะเลาะกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับผมโมจิตื่นนะครับได้กิ้งหนีไปนะครับแล้วก็ยังไงโอ้โห skill โดนไหมไม่รู้นะครับโดนไม่โดนไม่รู้นะฮะตอนนี้เหมือนผลแสงจะเข้ามาแจมนะครับผมแต่ก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวดูครับผลพระจะทำไง แต่ว่าโดนโมจิไปครับ ผลพระคือเดิน slow มากนะครับเอายังไงโดนต่อยจังหวะนี้โอ้โหผลพระโดนต่อยโดนต่อยกดดินโดนต่อยกดดินโอ้โหโดนเหวี่ยง พระโดนเหวี่ยงโอ้โหแรงจัด แรงจัดยังไงครับผมโอ้โหเกือบตายนั่นน่ะโอ้ผลพระเสียเปรียบหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เรียบร้อยปะเนี่ยโอ้ยังครับผมยังอยู่นะฮะยังไงครับผมโมจินะครับ skill โดนด้วยโอ้โห เอ้ยหรือพระ skill โดนวะ เอายังไงครับผมพระไล่หัวนะแล้วยังไงแล้วยังไงใครจะเป็นฝ่ายชนะใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างพระไล่หัวกับ skill ผลปีศาจนะครับ โอ้โห skill มั่วเลยตอนนี้ skill มั่วเลยโอ้โหเอายังไงยังไงโอ้โหพระ เอาตายเรียบร้อยผมโอ้โห โมจิตื่นนะครับหรือว่าจะสู้พระตื่นนะครับผมพระตื่นนี่มันโหดจริงๆเลยกูขอโทษกูขอโทษละกันนะ กูจะไม่ อ๋อ เขา skill นะตกใจหมดนึกว่าเจอพระเจ้าขอ set spawn ก่อนนะครับเราแบบเผื่อไปอีกแบบหนึ่งแล้วมาขอผลนะครับอ๋อเขาใส่กันอย่างนี้โอเคเราปล่อยเขาใส่กันไปนะครับเราไม่ยุ่งดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับย้ายอีก map หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปขอผลอีก map ดีกว่าไปทุกคนไป let's go bro โอเคครับเรามาถึงอีกเซิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยนะเรามาขอผลเซิร์ฟนี้ดูนะ นายจะเดี๋ยวดีโห ผมเป็นเบคอนนะนาย อยากได้ผลนะเดี๋ยวเราพิมพ์ไทยไปเลยอยากได้ผล ครับนี้อยากได้ผลครับอยากได้ผลครับอยากได้ผลครับอยากได้ผลนะI want food นี่ I want food นะ I want food ฉันต้องการผลปีศาจพอให้ได้ไหม พอดีว่าเราเป็นตุ๊โดเห็นไหมเราหัวเบคอนไม่มีขอบคุณมากนะขอบคุณสำหรับคำตอบที่ดีเฮ้ยไอ้นี่ก็จะใส่กูอย่างเดียวเลยแก่เนี้ยนะทุกคนนี้มันจะใส่ผมอย่างเดียวเลยอันนี้อ๋อเขาไม่มีอันนี้ยังคุยดีแล้วมันก็ปืนมายิงอัดนะกูขอบคุณมากทำไมตัวมัน เฮ้ยไอ้ก้างไอ้ก้าง ไอ้ก้างไอ้ทุกคนไอ้ก้างว่ะ ดูตัวดิ กูชอบอ่ะ ไอ้ก้างเราไม่ใช่คนไทย อ๋อเอาดีเอาดีใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ แล้วเป็นคนอะไร <laughs> เป็นคนอะไร ตอบเป็นคนโอ้โหมึงตอบมึงไม่น่าใช่แล้วล่ะตอบเป็นคนหล่อนี่เตะปากเตะปากแล้วบอกให้โอ้ใจเย็นใจเย็นนายโอ้โหรู้ว่า RPG มันแรงแต่ว่าใจเย็นโอ้โหนายนี่ก็จะโหดตลอดอ้าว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 สองคนนี้ยังไงกันไม่รู้นะครับ รู้แล้วว่าใช้ผลแมกมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วใจเย็นใจเย็นนะครับไม่มีใครให้ผลเลยเหรอโอ้โหใจร้ายจังอ่ะ โอ้ทุกคนครับผมอยากได้ผลปีศาจอ่ะไม่มีใครให้ผลผมเลยใจร้าย ใจร้ายอ่ะ โอ้อันนี้เป็น หกหมัดด้วยใช่ไหม คนนี้น่าจะหกหมัดนะครับ ผมมีดาบโยรุด้วยรหัสตึงจัด ผมทำหกหมัดอย่างว่าผมก็ลืม <laughs> รหัสหลักผมทำหรือยังนะก็ยังไม่แน่ใจนะผมลืมว่าทำหกหมัดไปหรือยังนะผมไม่ใช่คนไทยแล้วเป็นคนอะไร นั่นดิใช่ไหม ในหัวนายเนี่ยคำถามเดียวกับเราเลย คนใต้ฮ่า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 มุกขำยังเลยฮ่าฮ่าโอเคทุกคนครับสำหรับเราเนี่ยนะครับเข้าไปดู2เซิร์ฟนะครับผมก็ลองไปขอผลผมว่าเดี๋ยวนี้นะครับการขอผลเนี่ยรู้สึกว่ามันจะยากเนาะแต่ถ้าเราเจอคนนะครับที่เขาแบบว่ามาตรงจังหวะนะครับก็อาจจะได้นะทุกคนก็ต้องหาไปเรื่อยๆนะผมว่าอาจจะยังมีอยู่นะคนที่ กลับมานะ support หรือแบบว่าช่วยผู้เล่นใหม่นะแต่ว่าก็น่าจะส่วนน้อยแหละนะผมเพราะว่าส่วนมากก็น่าจะล่าค่าหัวกันอยู่นะ <laughs> หรือไม่ก็ตามหาของกันอยู่นะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครกดเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเราเจอคลิปหน้าอยู่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม